วันนี้เวลา 15:56 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยาองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 100 วัน พระราชทานศพหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคล ณ ศาลาร้อยปี วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ราชวรวิหาร เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลเป็นพระโอรสในพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพร กับหม่อมสมเชื้อมุสิกบุตร ทรงเป็นพระราชวงศ์ผู้สนองพระเดชพระคุณ ถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดีโดยทรงได้รับความไว้วางพระราชาฤทัยให้เสด็จแทนพระองค์ไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในการพระราชพิธีสำคัญต่างๆ เช่น พระราชพิธีสังเวยพระป้าย ณ พระที่นั่งเวหาจำรูญ พระราชวังบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องในเทศกาลตรุษจีนเป็นประจำทุกปี รวมทั้งเสด็จแทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ทรงเป็นผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกประจำทิศอาคเนย์ ณ พระที่นั่งอาทิตย์อุทุมพรราชอาสน์ในพระบรมมหาราชวัง หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลสิ้นชีพิตักษัยด้วยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2565 สิริชนสา 85 ปี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเลื่อนชั้นเกียรติยศประกอบศพจากโกศราชวงศ์เป็นพระราชทานโกศมณฑปพร้อมฉัตรเครื่องสูงทองแผ่ลวดตั้งประดับกับทรงรับศพอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด